ทำไมเขาต้องยืนหยัดและเธอควรละทิ้งมันเป็นเพราะเขาหลงไหลมากเกินไปหรือเธอไม่รักเขามากพอ หลังจากตกนรกเขาก็กลับมามีความสงบอีกครั้งใช้เวลา5ปีในการปรับตัวและใช้เวลา5ปีเพื่อลืมความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับเธอแต่เขาใช้เวลา5ปีกว่าจะลืมเธอแต่เขาก็ยังไม่สามารถตรงกับคำพูดของลุงเย่ได้วันนี้อันเฉินอี้เฉิงกลับมาแล้วชีวิตที่วางแผนไว้ของเขาประสบกับการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลกเธอกลับมาและใส่หัวใจที่เปราะบางของเขาเข้าไปในร่างกายของเขาอีกครั้งแต่เขาไม่สามารถซ่อมแซมหรือจัดการหัวใจที่ถูกเธอทอดทิ้งได้ ความภาคเพียรของเขาตั้งแต่6ปีนับตั้งแต่เธอหายตัวไปก็ถูกทำลายเป็นชิ้นๆและไม่สามารถฟื้นฟูได้ บทที่1โลกหมุนไปสู่จุดกำเนิด เย่ยี่เฉิงกลับไปยังเมืองเดิมของเธอซึ่งเป็นเมืองทางตอนใต้ที่เธอเกิดและเติบโตและทิ้งความทรงจำมากมายไว้ให้เธอ เธออาศัยอยู่ต่างประเทศเป็นเวลา6ปี โดยศึกษาการแพทย์แผนจีนในระดับปริญญาตรีและปริญญาโทซึ่งเป็นสาขาวิชาที่ไม่เป็นที่นิยมอย่างมากในสาขาการแพทย์ถ้าไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมด้วยผลการเรียนของเธอเธอคงไม่ถูกทิ้งให้ไม่เป็นที่นิยมไม่ต้องพูดถึงการไปทางเหนือแตกต่างไปจากครอบครัวของเธออย่างสิ้นเชิง ทันทีที่ลงจากเครื่องบินเธอก็ตรงไปยังวอร์ดที่4ของเมืองเอถ้าพ่อของเธอไม่ได้รับการปล่อยตัวจากคุกเธอก็คงไม่กลับมาที่เมืองนี้อีกเธอมาถึงบริเวณเรือนจำที่4และมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นใครออกมาเลย เธอยกมือขึ้นแล้วดูนาฬิกาตอนนี้เพิ่งจะ7 โมงเช้าเท่านั้นดังนั้นจึงไม่น่าจะเช้าขนาดนั้น เธอวางสัมภาระลงแล้วนั่งที่ประตูบริเวณเรือนจำและตั้งตารอเดิมทีพ่อของเธอเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเขาถูกจับในข้อหาทุจริตและถูกตัดสินจำคุก6 ปีเธออยู่ชั้นมัธยมปลายในปีนั้นเธอก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยอารมณ์ถูกจับกุมในปีนั้นและแม่ของเธอฆ่าตัวตายแม้แต่เธอเองก็จำไม่ได้ เย่อี้เฉิงจู่ๆก็มีคนเรียกเธอจากด้านหลังเสียงนี้เธอตัวแข็งทื่อทันทีและมีเสียงปิดประตูรถและเสียงฝีเท้าอันมั่นคงดังมาจากด้านหลังเมื่อเธอหลับตาเธอไม่เคยคาดหวังว่าทันทีที่ฝางมาถึงบ้านเก่าของเธอ เธอจะได้พบกับเพื่อนเก่าที่เธออยากเจอน้อยที่สุด เธอหันกลับไปและยิ้มไม่เจอกันนาน ซ่งอันเฉิน6 ปีผ่านไปเมื่อเขายังเด็กเขามีดวงตาที่สะอาดและโปร่งใสและผิวขาวที่แม้แต่ผู้หญิงยังอิจฉาพ่อของเขามักจะหัวเราะเยาะเขาที่สวยกว่าเด็กผู้หญิงแต่เปล่าเลยตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมปลายใบหน้าที่มีปัญหาของเขาทำให้เขารำคาญอยู่เสมอ ชายที่อยู่ตรงหน้าฉันยังคงมีผิวพรรณที่ดีที่น่าอิจฉารูปร่างหน้าตาของเขายังคงบอบบางและเขามีบรรยากาศทางวิชาการที่สมบูรณ์แบบ ซ่งอันเฉินยิ้มให้เธอช่วยเธอยกกระเป๋าเดินทางแล้วพูดกับเธอว่าเช้านี้ลุงได้รับการปล่อยตัวตอนประมาณ5 โมง ตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านพ่อของฉันฉันมาที่นี่เพื่อรับคุณฉันคิดว่าคุณเข้าใจ แต่ไม่มีใครรู้หมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณ เชงเชงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าขอบคุณ ซ่งอันเฉินยิ้มให้เธอหยิบกระเป๋าเดินทางของเธอไปวางไว้ท้ายรถฉันเหลือบมองรถในชีวิตของฉันและมันกลายเป็นเบลลี่เหรอ เธอยิ้มกับตัวเองแล้วขึ้นรถไปเขาผู้เป็นที่รักอยู่ในโลกสองใบที่แตกต่างจากเธอมาเป็นเวลานานเธอจะรอต่อแถวนานถึง1 ชั่วโมงเพื่อซื้อไข่ที่ราคาถูกกว่า50 เซนต์เธอไม่เคยไปร้านค้าระดับไฮเอนอเพื่อซื้อเสื้อผ้าเลยและเธอก็สวมแค่เสื้อผ้าข้างถนนเท่านั้นเธอก็ได้รับค่าเล่าเรียนในช่วง6 ปีที่ผ่านมาเช่นกันทำงานหนักนั่งอยู่ในรถเบลลี่ที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าโทรมเขาดูไม่เข้าที่เลย ฉันได้ยินมาว่าลุงของฉันถูกปล่อยตัวตอน5 โมงเช้าฉันก็เลยมารับเขาไม่คิดว่าคุณจะกลับมาซ่งอันเฉินพูดกับเธอขณะขับรถโดยสายตาของเขาจ้องมองไปข้างหน้าตลอดเวลา เซิ่งเฉิงปัดผมหน้าม้าของเธอด้วยความเขินอายเล็กน้อยพ่อออกจากคุกแล้วทำไมฉันไม่มาล่ะเธอหัวเราะแห้งๆซ่งอันเฉินหยุดตอบและจ้องมองไปข้างหน้าดูเหมือนกำลังขับรถอย่างจริงจังมากเมื่อเขาขับรถไปที่ไฟแดงเขาก็หยุดรถหยิบบุหรี่ออกมาจากกล่องเล็กๆข้างๆจุดไฟแล้วเริ่มสูบบุหรี่เขาเปิดหน้าต่างรถแล้วอาเจียนไปที่หน้าต่างรถโปรไฟล์ที่หล่อเหลาของเขาดูสง่างามและเศร้าโศกอย่างยิ่ง เขาเรียนรู้ที่จะสูบบุหรี่หรือไม่ชีวิตแห่งความประหลาดใจบางอย่างตอนที่ฉันเรียนที่นั่นมีคนในชั้นเรียนของฉันเริ่มสูบบุหรี่ตอนนั้นฉันคิดว่าผู้ชายที่สูบบุหรี่นั้นเจ๋งแต่ซ่งอันเฉินกลับไม่รังเกียจเลยและพูดว่าการสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพพวกเขาฆ่าตัวตายช้าๆถ้ารู้จักใช้ชีวิตที่ยืนยาวและมีสุขภาพดีก็ไม่ควรทำการสูบบุหรี่ แต่ซ่งอันเฉินซึ่งรู้จักการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีและยืนยาวมาโดยตลอดกลับเริ่มสูบบุหรี่ ควันไฟลอยเข้าจมูกของเชงเชงและเธอก็อดไม่ได้ที่จะไอ2-3 ครั้งเมื่อหันหน้าไปทางซองอันเคินนอกรถเธอดับก้นบุหรี่แล้วหันไปมองเธอขอโทษ ในเวลานี้ไฟแดงนับถอยหลังและซ่งอันเฉินก็เริ่มสตาร์ทรถ รถกลายเป็นน้ำแข็งในความเงียบอีกครั้งด้วยความต้องการที่จะผ่อนคลายบรรยากาศยีเฉินจึงถามซองอันเคินว่าตอนนี้คุณทำงานอะไรอยู่ มือของซ่งอันเฉินที่ถือพวงมาลัยสั่นอย่างเห็นได้ชัดปีนี้ฉันเพิ่งเริ่มฝึกงานที่โรงพยาบาล เซิ่งเฉิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งคุณสอบผ่าน A Medical University แล้วหรือยัง ใช่ซ่งอันเฉินพยักหน้าเล็กน้อยเฉิงเฉิงพูดไม่ออกทันทีหากไม่มีสิ่งต่างๆมากมายเกิดขึ้นในปีสุดท้ายของเธอในโรงเรียนมัธยมปลายเธอซึ่งจับตามองมหาวิทยาลัยการแพทย์เอมาตั้งแต่เด็กคงจะกรอกแบบฟอร์มใบสมัครสำหรับโรงเรียนนั้นโดยไม่ลังเลใจแม้ว่าเธอจะสามารถเข้ามหาวิทยาลัยการแพทย์ด้วยเกรดของเธอได้แต่เธอก็ยังเลือกที่จะไปทางเหนือเพื่อหลบหนี ซองเชงพ่อของซองงังเคินและเยเทียนมิงพ่อตลอดชีวิตของเขาเป็นสหายร่วมรบกันและพวกเขาได้รับมอบหมายให้มาตั้งถิ่นฐานในเมืองนี้ด้วยกันพ่อของซองงังเคินเป็นผู้อำนวยการสำนักงานที่ดินและพ่อตลอดชีวิตของเขาเป็นผู้อำนวยการกรมสรรพากรการบริการทั้งสองมีความสอดคล้องกันเสมอและความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองครอบครัวก็เป็นเหมือนครอบครัวมาโดยตลอดจนกระทั่งเกิดคดีทุจริตขึ้นและพ่อของเขาถูกจับทำให้ทั้งสองครอบครัวขาดการติดต่อ ความมั่งคั่งของครอบครัวซ่งอันเฉินไม่ได้ถูกพ่อของเขานำมาให้เขาแต่โดยแม่ของเขาหลังจากที่แม่ของเขาหย่ากับพ่อแล้วเธอก็แต่งงานกับชาวต่างชาติซึ่งเป็นชายชาวฝรั่งเศสที่ร่ำรวยและใจดีมากเมื่อพ่อแม่ของเขาหย่าร้างซ่งอันเฉินเป็นเพียงน้องใหม่ในโรงเรียนมัธยมปลายเดิมที่เขาต้องการออกไปกับแม่แต่หลังจากขั้นตอนในการไปต่างประเทศทั้งหมดเสร็จสิ้นเขาก็เปลี่ยนใจไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนี้คิดอะไรอยู่ แต่ฉันรู้มาตลอดชีวิตเธอเป็นคนที่คอยจับมือของซ่งอันเฉิน โดยบอกเขาว่าอย่าจากไปและขอร้องให้เขาอยู่ต่อซ่งอันเฉินเกลียดการเห็นผู้หญิงร้องไห้มากที่สุดเขาจึงอยู่ต่ออย่างไม่เต็มใจ เมื่อฉันคิดย้อนกลับไปในชีวิตฉันมักจะรู้สึกเสมอว่าสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปและผู้คนก็เปลี่ยนไปตอนนั้นพวกเขากำลังขี่ม้าไม้ไผ่และเดินไปรอบๆเตียงเพื่อทำลูกพลัมสีเขียว รถหยุดลงและซ่งอันเฉินก็หันไปด้านข้างแล้วพูดกับอี้เฉิงคุณยืนอยู่ที่นี่และรอฉันในขณะที่ฉันจอดรถไว้ในโรงรถ อี้เฉิงพยักหน้าลงจากรถแล้วดูเขาขับรถออกไปเธอเงยหน้าขึ้นและเห็นว่ายังคงเป็นบ้านหลังเดิมแม้ว่าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์จะได้รับการปรับปรุงและต่อเติมแล้วแต่ตัวอาคารก็ยังคงเหมือนเดิม ซ่งอันเฉินเดินผ่านเธอไปไปกันเถอะหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ก้าวแรก อี้เฉิงเม้มริมฝีปากแล้วตามด้วยรอยยิ้มเบี้ยวหลังจากขึ้นไปที่ชั้น3อี้เฉิงก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่ประตูฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นบ้านเก่าของเธอซ่งอันเฉินมองตามการจ้องมองของเธอแล้วพูดว่าบ้านหลังนี้ว่างเปล่ามาตลอด หืมยังไม่ขายเหรอ ฉันไม่รู้ซ่งอันเฉินหยิบกุญแจออกมาเปิดประตู ทันทีที่ประตูเปิดชายวัยกลางคนสองคนที่กำลังคุยกันอยู่ในห้องนั่งเล่นก็หยุดชั่วคราวและมองไปที่ประตูซ่งอันเฉินโผล่หัวออกมาแล้วมองเข้าไปข้างในแล้วยิ้มพ่อครับลุง เย่เทียนหมิงยิ้มและพยักหน้ามองไปข้างหลังซ่งอันเฉินและอดไม่ได้ที่จะตะลึงอี้เฉิงเดินขึ้นมาจากด้านหลังซ่งอันเฉินยิ้มและพยักหน้าพ่อลุง อาทั้งชีวิตของฉันซ่งเจิ้งมีความสุขมากและกวักมือเรียกเอาหน้าฉันไม่ได้เจอคุณมา6 ปีแล้ว อี้เฉิงเดินไปหาซ่งเจิ้งซ่งเจิ้งมองไปรอบๆหันไปหาเย่เทียนหมิงแล้วพูดว่าฉันจำได้ว่าอี้เฉิงอายุมากกว่าอันเฉิน3 เดือน จริงๆแล้วคุณไม่ได้ใช้สิ่งนี้เป็นข้ออ้างในการหลอกลวงอันเฉินในชีวิตของคุณบ่อยๆเหรอเย่เทียนหมิงก็มีความสุขเช่นกัน นี่พวกเขาอายุ25ทั้งคู่แต่ลูกของฉันดูแก่กว่าอายุมาตลอดชีวิต เป็นการดีกว่าสำหรับเด็กผู้ชายที่จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ผู้ใหญ่สองคนกำลังพูดถึงเรื่องไร้สาระอีกครั้งและพวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเขากำลังพูดถึงเย่ยี่เฉิงยืนอยู่ที่นั่นโดยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรซ่งอันเฉินนั่งบนโซฟาใกล้ๆโดยมุ่งความสนใจไปที่โทรศัพท์มือถือในมือ เธอไม่มีทางเลือกนอกจากต้องนั่งเฉยๆด้วยความตกใจค่อนข้างงี่เง่า นาฬิกากำลังเดินและกินเวลาตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 12 น.ผู้ใหญ่ทั้งสองยืนขึ้นทีละคนเย่อี้เฉิงหายใจออกอย่างหนักและในที่สุดมันก็จบลง เหลาเย่คุณหิวไหมไปดื่มสักหน่อยฉันยังมีเรื่องจะคุยกับคุณอีกมาก เย่เทียนหมิงยิ้มและพูดว่าไม่ลูกสาวของฉันกำลังรออยู่ที่นี่ โอ้ฉันแน่ใจว่าฉันมีเรื่องจะพูดกับอันเฉินไม่รู้จบอย่ารบกวนคนหนุ่มสาวไปกันเถอะหลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ดึงเย่เทียนหมิงออกไปไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากหันไปหาอี้เฉิงแล้วพูดคุณอยู่ที่นี่รอฉัน เอาล่ะเซินเฉิงบังคับตัวเองให้ยิ้มหลังจากที่ทั้งสองคนจากไปอี้เฉิงก็ก้มไหล่ด้วยความพ่ายแพ้และบีบหน้าผากของเขาดูเหนื่อยล้าเธอหันไปหาซ่งอันเฉินด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าพี่ซ่งฉันสงสัยว่าที่นี่มีอะไรกินหรือเปล่า ซ่งอันเฉินละสายตาจากโทรศัพท์แล้วมองไปที่เย่ยี่เฉิงแล้วลุกขึ้นแล้วเดินเข้าไปในห้องครัวเชงเชงหันไปมองรูปร่างเพรียวบางของเขาความงุนงงเขาเทเค้กข้าวผัดที่ห่อไว้ลงในชามตั้งไมโครเวฟให้ร้อนต้มน้ำทำชามซุปสาหร่ายนำมาวางโยนต่อหน้าเธอจากนั้นนั่งลงอย่างกล้าหาญแล้วเริ่มเล่นอีกครั้งด้วยโทรศัพท์ของคุณ แม้ว่าเธอจะสงสัยมาโดยตลอดว่านิ้วของเขากำลังทำอะไรอยู่ตลอดเวลาแต่เธอก็ยังคงถือมันไว้และกินเค้กข้าวผัดที่เธออยากกินคนเดียวมาโดยตลอด คุณมีที่อยู่อาศัยที่นี่ไหมซ่งอันเฉินถามทันที ยี่เฉิงกระพริบตาวางตะเกียบแล้วพูดด้วยรอยยิ้มก่อนที่จะมาที่นี่ฉันเช็คราคาเช่าบ้านทางออนไลน์แล้ว แต่หาราคาที่เหมาะสมไม่ได้อย่างไรก็ตามฉันพบโรงแรมเล็กๆที่เหมาะสม ฉันจะพาไป พ่อของผมจะอยู่ที่นั่นสัก 2-3 วันก่อนแล้วค่อยตามหา บ้านที่ใช่ ซ่งอันเฉินขมวดคิ้วหมายเลขโทรศัพท์มือถือเหรอ อ้าวเบอร์มือถือของฉันมาจากมหาวิทยาลัยแต่มันอยู่ไกลและสัญจรไปมาฉันจะซื้อเบอร์ที่นี่ภายในไม่กี่วัน เขาโยนโทรศัพท์ไปหาเธอโดยตรงใส่เข้าไป แต่ทางไกลบวกกับการสัญจรเธอไม่มีเงินจ่าย70 เซนต์ต่อนาทีเงินหลายพันหยวนที่เธอมีอยู่นั้นถูกสงวนไว้เพื่อความอยู่รอดก่อนทำงานและพวกมันไม่ได้ตั้งใจที่จะถูกใช้อย่างสุรุ่ยสุร่ายเช่นนี้ ฉันจะจ่ายค่าโทรศัพท์ให้คุณ ด้วยดวงตาที่สดใสตลอดชีวิตคนรวยควรช่วยเหลือเพื่อนเก่าที่ยากจนอย่างไม่เห็นแก่ตัว แต่ฉันจ่ายเฉพาะสิ่งที่ฉันต้องจ่ายเท่านั้น ซ่งอันเฉินไม่เคยปล่อยให้ตัวเองต้องทนทุกข์และนั่นไม่เคยเปลี่ยนแปลงโชคดีที่มีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้โลกรู้เรื่องนี้เธอรู้เรื่องนี้และลินรัวหันก็รู้เรื่องนี้ ในโลกทั้งชีวิตของเธอสิ่งสุดท้ายที่เธออยากพูดถึงคือหลินรัวหันผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะเป็นชะตากรรมของเธอตั้งแต่การปรากฏตัวของเธอสิ่งดีๆทั้งหมดเกี่ยวกับเธอก็ถูกทำลายไปแล้ว ลินรูโอฮอนปรากฏตัวครั้งแรกเมื่อเธออยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ลินรูโอฮอนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนซึ่งเป็นเจ้าหญิงเจ้าอารมณ์ที่กลายเป็นสาวงามในชั้นเรียนทันทีที่เธอเข้าชั้นเรียนผมสีดำยาวตามธรรมชาติของเธอห้อยลงมาราวกับผ้าซาตินสีดำและผิวที่สวยและเป็นสีชมพูของเธอทำให้เธอดูราวกับเจ้าหญิงเป็นพิเศษสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดคือเธอมีดวงตากลมโตที่มีน้ำตาไหลซึ่งสวยงามมาก ในเวลานั้นอี้เฉิงกำลังนั่งอยู่ข้างๆซ่งอันเฉินเธอเอาแขนแตะแขนของเขาแล้วถามว่าคุณคิดว่าเธอสวยไหม ซ่งอันเฉินกำลังทำโจทย์คณิตอยู่ตอนนั้นเขารู้สึกไม่สบายใจกับชีวิตของเขา ดังนั้นเขาจึงต้องเงยหน้าขึ้นมองนักเรียนที่ย้ายมาฉันงงมากอยู่นานจึงต่อยเขาอีกครั้งด้วยแขนของฉัน ซ่งอันเฉินกล่าวว่าสวยมาก มันสวยงามมากจนคุณคิดว่าคุณเคยเห็นผีเหรอคิดแบบนี้มาตลอดชีวิตทำให้รู้สึกไม่มีความสุข ลินรูโอฮอนแนะนำบนเวทีว่าเธอกลับมาจากเมืองเหล่าวงจากเมืองหลวงเธอเก่งในการเต้นได้ออกทีวีและได้รับรางวัลและยังสามารถเล่นเปียโนได้อีกด้วยยิ่งฉันฟังการแนะนำของเธอในชีวิตของงอฉันมากเท่าไรฉันก็ยิ่งหดหู่มากขึ้นเท่านั้นนี่เป็นเพราะความอิจฉาโดยธรรมชาติของสาวๆเธอไม่รู้อะไรเลยนอกจากชอบกินฉันเรียนการวาดภาพมาหลายปีแล้วแต่ฉันยังคงติดอยู่กับสิ่งหนึ่งต่างจากลินรูโอฮอนฉันผ่านเซต6ในการเล่นเปียโนและได้รับรางวัลในด้านการเต้น ในเวลานั้นเมืองของพวกเขายังไม่ได้รับการพัฒนาและผู้คนที่มาจากเมืองหลวงก็สดใสอยู่แล้วเมื่อประกอบกับความงามที่หลากหลายพวกเขาจึงกลายเป็นจุดสนใจครูมอบหมายให้เธอนั่งอยู่ข้างหลังอี้เฉิงเธอสูงกว่าอี้เฉิงครึ่งหัว เพื่อนร่วมโต๊ะของลินรูโอฮอนเป็นหนอนหนังสือที่เต็มไปด้วยสิวแม้ว่าเขาจะชื่นชมสถานะในตำนานของลินรูโอฮอนแต่เขาก็หมกมุ่นอยู่กับหนังสือและไม่มีปฏิกิริยาใดๆในทางกลับกันนักเรียนชายและหญิงที่อยู่รอบตัวเธอก็จะเข้าใกล้เธออย่างตื่นเต้นและลินรูโอฮอนก็ตอบอย่างใจดีเช่นกัน ดูสิการเป็นสาวงามที่เป็นมิตรมีความสามารถสวยและผูกพันกันนั้นช่างเครียดขนาดไหนไม่ใช่เรื่องของชีวิตเลยแต่ลินรูโอฮอนต้องการติดต่อกับซองอังเคินสุดที่รักของเธอซึ่งทำให้ชีวิตพันกันมาก คำพูดแรกของพวกเขาฟังดูคุ้นเคยมากเธอสะกิดซ่งอันเฉินที่ด้านหลังแล้วพูดว่าพี่อันเฉินคืนนี้คุณช่วยไปส่งฉันที่บ้านได้ไหม ซ่งอันเฉินหน้าซีดทันทีเขาหันไปมองหลินรัวฮันฉันบอกแล้วอย่าเรียกฉันว่าพี่ชาย ลินรูโอฮอนเพียงแค่แลบลิ้นออกมาพร้อมรอยยิ้มน่ารักบนใบหน้าของเธอเขาไม่เคยกล้าที่จะมองย้อนกลับไปตลอดชีวิตของเขาเขาทำได้เพียงเห็นการแสดงออกถึงความไม่อดทนของซ่งอันเฉินผ่านการมองเห็นที่อยู่รอบข้างของเขาเธอมีความสุขไปหลายชั้นเรียน ถามเธอว่าทำไมเธอถึงมีความสุขลองคิดดูสิมีคนรักที่เป็นอันดับหนึ่งในด้านรูปลักษณ์อันดับหนึ่งในด้านเกรดและถึงแม้จะไม่ใช่อันดับหนึ่งในด้านบุคลิกภาพแต่ก็มีชื่อเสียงในเรื่องของความน่ารักเธอจะไม่ถูกสะกิดใจได้อย่างไร ใช่เธอยีเฉินชอบซองงังเคินมาเป็นเวลานานและพวกเขาเปลี่ยนจากโรงเรียนอนุบาลจับมือกางเกงตัวเล็กมาขี่จักรยานกลับบ้านด้วยกันในโรงเรียนมัธยมปลายพวกเขาเข้ากันได้ทั้งวันทั้งคืนและกลายเป็นคู่รักที่มีชื่อเสียงในมหาวิทยาลัยแม้ว่าซ่งอันเฉินจะขมวดคิ้วทุกครั้งที่ได้ยินข่าวลือเช่นนั้นแต่เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธทันทีดังนั้นทุกคนจึงคิดว่าเขายอมรับ เธออยากถามเธอมาตลอดชีวิตแต่เธอกลัวว่าพวกเขาจะเขินอายถ้าเธอถามเธอจึงเก็บมันไว้อย่างคลุมเครือความคลุมเครือระหว่างคู่รักในวัยเด็กมักจะทำอะไรไม่ถูกเสมอ ในโลกที่มีคนสองคนบุคคลที่สามก็ปรากฏตัวขึ้นเจ้าหญิงองค์นี้ซึ่งมีชื่อว่าน้องชายของซ่งอันเฉินได้เดินตามซ่งอันเฉินไปที่โรงรถเมื่อเธอกลับจากโรงเรียนในตอนเย็นและยืนกรานที่จะนั่งอยู่ในรถของซ่งอันเฉินเหมือนคนโกง เมื่อยืนเคียงข้างมาตลอดชีวิตฉันพบว่าฉันดูเหมือนหลอดไฟ เมื่อเห็นซ่งอันเฉินที่น่าอึดอัดใจยอมจำนนในที่สุดอี้เฉิงก็รู้สึกไม่มีความสุขมากจึงขี่จักรยานตามพวกเขาไป ลินรูโอฮอนซึ่งนั่งอยู่หลังรถของซองอังเคินด้วยใบหน้าที่มีความสุขโบกมือให้ยีเฉินด้วยท่าทางที่คุ้นเคยและตะโกนว่าพี่สาวยีเฉินรีบตามฉันมาเร็วๆนี้ จากมุมมองตลอดชีวิตเธอไม่คุ้นเคยกับเธอเลย ดังนั้นการทักทายเขาจึงให้ความรู้สึกอบอุ่นราวกับว่าเขากำลังแสดงพลังของเขาเธอเม้มริมฝีปากและติดตามพวกเขาอย่างไม่เต็มใจเมื่อพวกเขาไปถึงทางแยกรถของซ่งอันเฉินก็หยุดเขาหันไปหาอี้เฉิงแล้วพูดว่าเซิงเฉิงมากับฉันเพื่อดูรูฮอนออกไป รูโอฮอนคุณกรีดร้องอย่างเสน่หาเซิงเฉิงมองเขาแล้วพูดว่าฉันไม่มีเวลาเป็นหลอดไฟหลังจากนั้นเขาก็ขี่จักรยานกลับบ้านเธอไม่กล้ามองย้อนกลับไปเธอจึงขี่ม้ากลับบ้านอย่างบ้าคลั่ง ทั้งสองครอบครัวย้ายไปที่ชุมชนเฟิงซานเมื่อตอนเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายและพวกเขายังคงเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามกันจริงๆแล้วฉันไม่ชอบกลับบ้านไปตลอดชีวิตเพราะบ้านไม่รู้สึกเหมือนอยู่บ้านอีกต่อไปแม่ของเธอเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารและปัจจุบันอยู่โรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาพ่อของเธอยุ่งอยู่กับงานและต้องดูแลแม่ของเธอเช่นกันเธออยู่ในโรงเรียนมาตลอดชีวิต ดังนั้นเธอจึงอยู่บ้านคนเดียวตลอดชีวิต เธอกลับบ้านและนั่งอยู่คนเดียวบนโซฟากอดเข่าด้วยความสับสนเธอมองดูบ้านที่ว่างเปล่าอย่างไร้จุดหมายเธอเปลี่ยนจากเจ้าหญิงผู้มีความสุขเป็นเจ้าหญิงผู้ทุกข์ยากและเธอก็ยังเป็นเจ้าหญิงที่ถูกเจ้าชายทอดทิ้งจู่ๆฉันก็รู้สึกไม่สบายใจและจมน้ำตา เธอไม่รู้ว่าเธอร้องไห้ไปนานแค่ไหนแต่เธอก็ผล็อยหลับไปเมื่อถูกเคาะประตูเธอตื่นขึ้นมาเธอเดินไปเปิดประตูและเห็นซ่งอันเฉินยืนอยู่นอกประตูหอบและยิ้มอย่างโง่เขลาให้เธอ เชงเชงเริ่มโกรธเมื่อเห็นเขาโบกมือและต้องการปิดประตูแต่ซ่งอันเฉินบังคับให้เขาปิดกั้นมันอี้เฉิงพูดว่าคุณอยากทำอะไรล่ะ ซ่งอันเฉินอ้าปากค้างทำไมคุณถึงโกรธ ตาไหนของคุณที่เห็นฉันโกรธฉันแค่ง่วงไม่อยากพูดเรื่องไร้สาระกับคุณ ซ่งอันเฉินดูหมดหนทางและพูดด้วยใบหน้าตกต่ำฉันจะผ่อนปรนถ้าฉันสารภาพว่าลินรูโอฮอนจะกลายเป็นน้องสาวของฉันในอนาคต อี้เฉิงทำหน้าบูดบึ้งและมองซ่งอันเฉินด้วยความรังเกียจและซ่งอันเฉินก็พูดต่อหมายความว่าพ่อและแม่ของเธอเข้ากันได้ ฉันตกใจมาตลอดชีวิต ซ่งอันเฉินสูดหายใจแรงฉันไม่รู้ว่าคุณตระหนี่มากเขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะอีกครั้งตอนนี้คุณไม่โกรธแล้วใช่ไหม หลังจากร้องเจ๊กๆมาตลอดชีวิตแน่นอนว่าคุณอยากจะโกรธแต่ไม่มีเหตุผลที่จะต้องโกรธเธอหันกลับไปนั่งบนโซฟามองขึ้นไปที่ซ่งอันเฉินคุณทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอเธอรู้ว่าเธอผิด ดังนั้นเธอจึงต้องหาหัวข้ออื่น ซ่งอันเฉินเข้ามาหยิบสมุดการบ้านออกมาจากกระเป๋านักเรียนแล้วโยนให้เธอด้วยทัศนคติการเรียนของคุณคุณจะยังสอบแพทย์ได้อย่างไร ยี่เชิงเหลือบมองไปด้านข้างหยิบการบ้านของซ่งอันเฉินอย่างมีความสุขและบูชามันซองอันเคินมีการเขียนพู่กันที่ดีและมีความแม่นยำสูงในการคัดลอกงานของเขาเป็นทางเลือกที่ดีเธอเสียใจที่เลือกวิทยาศาสตร์มาตลอดชีวิตเธอเป็นคนงี่เง่าในวิชาคณิตศาสตร์ฟิสิกส์และเคมีแต่เพื่อที่จะเข้าโรงเรียนแพทย์เธอต้องต่อสู้อย่างหนัก เฮ้ซ่งอันเฉินฉันตัดสินใจว่าจะไม่กลับบ้านเพื่อทานอาหารกลางวันในอนาคตฉันอยากเรียนหนักที่โรงเรียน ซ่งอันเฉินยิ้มแล้วพูดว่าตกลงฉันจะไปกับคุณ บทที่2โลกหมุนไปสู่จุดกำเนิด ซ่งอันเฉินเป็นม้าไม้ไผ่ที่มีความสามารถมากถ้าเธอไม่กลับบ้านเขาจะอยู่กับเธอทั้งสองเรียนในห้องเรียนด้วยตนเองตอนเที่ยงและในห้องเรียนระหว่างเรียนพวกเขาเข้าออกพร้อมๆกันและหวนคิดถึงอดีต ลินรูโอฮอนซึ่งนั่งอยู่ข้างหลังเชงเชงนอนเฉยๆมาระยะหนึ่งแล้วและไม่เคยมองหาซองอันเคินอีกเลยเธอไม่รู้ว่าเธอมีความรู้ในตนเองหรือถูกเตือนจากซองอันเคินทุกครั้งที่เธอทำได้เพียงลังเลที่จะพูดและเงียบๆดูพวกเขารักกัน จนกระทั่งสอบวิชาคณิตศาสตร์ครั้งแรก ทุกคนคิดว่าลินรูโอฮอนเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถแต่น่าเสียดายที่สมองของเธองี่เง่ามากเมื่อพูดถึงคณิตศาสตร์ฟิสิกส์และเคมีเธอได้มาถึงจุดสุดยอดของความโง่เขลาแล้วเธอได้คะแนนเพียง 17 คะแนนในวิชาคณิตศาสตร์ 29 คะแนนในวิชาฟิสิกส์และ 36 คะแนนในวิชาเคมีซึ่งอยู่ในอันดับที่สุดท้ายในชั้นเรียน ครูพูดคุยกับลินรูโอฮอนอย่างจริงจังแต่ผลลัพธ์ของการสนทนาก็คือชั้นเรียนได้จัดกลุ่มช่วยเหลือซึ่งกันและกันและนักเรียนที่มีผลการเรียนดีก็สอนนักเรียนที่มีผลการเรียนไม่ดีฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิดมีการใช้วิธี crossover แบบสุดโต่งและวิธีสอนที่ดีที่สุดคือวิธีให้คำปรึกษาที่แย่ที่สุดเป็นอันดับสองรองจากนี้จึงเชื่อมโยงสถานที่ทั้ง10แห่งเข้าด้วยกันดังนั้นซ่งอันเฉินซึ่งเป็นอัน